Ford พาไปดัง ฟอร์ดให้โอกาสโอภาสให้เข้าซีน
สวัสดีจ้าพี่เอมาแล้วนะพี่เอ ศุภชลาศัยนะจ๊ะกับ Ford พาไปดังฟอร์ดให้โอกาสโอภาสได้เข้าซีนไม่ต้องแปลกใจที่วันนี้พี่แต่งตัวอย่างนี้พี่แต่งตัวเข้ากับสถานการณ์ของกองหมวดโอภาสไงเป็นไง สวยสิ แหมได้ยืนข้างรถฟอร์ดด้วยยิ่งดูดีไปใหญ่ วันนี้พี่อยู่ที่ตึกของแกมมี่พี่นัดน้องที่พี่จะพาไปดังไปทำความรู้จักน้องก็ผ่าน Clip Video กันเลยดีกว่านะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวน้องโบชำนาญกิจค่ะ อายุ 25 ปีส่วนสูง 165 ค่ะ น้ำหนัก 68 วันนี้จะมาแสดงเรื่อง รถไฟฟ้ามาหานะเธอฉากที่ไปงานแต่งงานของโอปอค่ะ ซึ่งมีฉากหนึ่งที่เหมยลี่ได้พูดว่า ก็เพราะกูอยู่กับพวกมึงงี้ไง ถึงไม่มีใครมาจีบ ฟอร์ดช่วยพาหนูไปดังด้วยนะคะ
ฮัลโหลลานจอดรถในลูกชั้น5ไงตึกแกมมี่พี่มาแล้วเนี่ยมาเลยมาเลยพี่รออยู่มาเลยมาเลยเร็วๆเลยนะ
พี่เอ
เฮ้ ลูกโบปะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แหมอู้แต่งตัวน่ารักนะเนี่ยลูกแหมนี่ผมจริงปะเนี่ยลูกอ๋อผมจริง
ผมจริงค่ะ
อ๋อตอนแรกพี่นึกว่าของปลอมนี่ของแท้นะแนวๆเหมือนกันเลยเนี่ยลูกนะแท็กมือหน่อยสิ เอ้ยแรงเยอะนะเนี่ยเราอ่ะพี่ว่าอย่ามัวเสียเวลาเลยเราไปกองถ่ายกันเลยดีกว่าไหมลูกป่ะลูกขับเลย ขับรถเป็นปะลูก
ไม่เป็นค่ะ
จะเอาแล้วกุญแจไปทำไมล่ะ ป้าเดี๋ยวพี่พาไปดังไม่ต้องกลัวลูกอยากได้อะไรบอกพี่เดี๋ยวพี่จัดให้ไปลูกป่า
ปะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีมากพี่โอ้
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างลูกสบายดีเปล่า
แต่วันนี้แต่งตัวได้นึกว่ามีป้าอะไรเดินมาจริงๆ
จ้ะ มาลูกพี่พาแนะนำคนในกองสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเป็นไงบ้างลูก
ป้ามาฝนตกเลยอ่ะ
มาพร้อมฝนไงลูกมาพร้อมฝนลูก
อันนี้เรียกว่าฝนตกขี้หมูไหลปะ
ขี้หูพอลูก
ตัวอะไรมากองถ่ายเนี่ย
อ๋อจ้ะ
จ้า
แหมขี้อำกันทั้งกองเลยนะลูกเดี๋ยวพี่จะพาไปหาหนูไอซ์
ไป
หนูไอซ์เนี่ยเก่งมากเรื่องถ่ายรูปนี่น้องก็อยู่นี่หนูไอซ์สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า เมื่อกี้พี่เห็นหนูไอซ์ถ่ายรูปอยู่ลูก
อ่า
คือพี่จะรบกวนให้หนูไอซ์เนี่ย สอนน้องเขาแบบ react ในการถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะได้
สมมติลอง pose นะลูกนะพี่นับปุ๊บแล้วพร้อมเลยนะ
อ่า
1 2 3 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 2 3 1 2 3 1 2 3เอาไปลูก
เออ
เมื่อกี้
ไม่ใช่เหรอพอดี inner ค่ะพี่
อ๋อจ้าจ้า
อ๋อ
เหมือนมางานรถบัมเลยนะลูกนะจ้าลูกโจ๊กว่าไงลูกโจ๊ก
อ๋อสวัสดีครับครับผมสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
น้องก็ชอบโจ๊กมากเลยเนี่ย
อ๋อเหรอครับ
ชอบมากค่ะปลื้มมากเลย
คือพี่อยากรบกวนให้น้องโจ๊กเนี่ยร้องเพลงให้น้องก็ฟังหน่อย
ครับผม
ได้ไหมคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวลูกโจ๊กยืนนี่ลูกโจ๊กยืนนี่ร้องเลยลูกร้องเลยร้องเหมือนคอนเสิร์ตเลยทำเหมือนคอนเสิร์ตเลยลูก
ฉันเองก็เอ๊ะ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 ใจอะไรนิดหน่อยก็เขานั้นมากับเธอก็เลยไม่กล้าจะมองไม่ยิ่งแต่ว่าเจ้าของเธออ ข้าง
ขอบคุณมากลูกขอบคุณไหว้พี่เขาขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากลูกเดี๋ยวรบกวนขอถ่ายรูปกับน้องหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เออ
1 2 3
สินขาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่เด็กในสังกัดเอค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ อ๋อครับชื่อ
ที่พามาเข้าฉาก
ชื่อโบค่ะ
โบ
แล้ววันนี้มีบทให้น้องเขาเล่น
อ๋อบททีมงานแต่ว่าวันนี้บทไม่ค่อยเยอะนะ
โอ้ยเยอะหรือน้อยไม่เป็นไรครับพี่ได้หมดได้หมดเลย
จะได้เห็นกันว่าได้เห็นเป็นประสบการณ์ก่อนนะ
ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
ได้จ้ะโอเคครับครับ
หมูจูลูก
ครับพร้อมมาข้างในเดี๋ยวหนูอยู่ข้างในครับพี่
น้องพี่ฝากน้องเขาด้วยนะ ฝากน้องเขาด้วยนะ
อย่างนี้นะครับฉากเมื่อกี้ที่เขาปะทะกับพี่โจ๊ก
บ้านเจ้าไม่ได้หอมมา
action ปุ๊บแปะแผลบนนี้ก็ได้วันหลังอย่าสนอีกนะคะน้องพี่มีงานอื่นต้องทำอีกเยอะ สมมติ and action
วันหลังอย่าซนอีกนะคะน้องพี่มีงานอื่นต้องทำตั้งเยอะ
กระชับกระชับกว่านี้อย่าย้วย
คราวหลังอย่าสนนะคะน้องพี่มีงานต้องทำนะ
แล้วก็พอกำลังจะลง
นี่แหละ inner อย่างนี้เลย
บัวสู้ๆนะลูกเต็มที่เลยนะมีสมาธินะ
พร้อมครับ
44 22 cut 1 take 1กล้อง AB ครับ
วันหลังอย่าซนอีกนะคะน้อง
อ๋อเดี๋ยวน้องๆทีมงานจ๋าเดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยวอะไรนะ
น้องๆทีมงานจ๋าเดี๋ยวพี่รบกวนขอถ่ายรูปหมู่หน่อยนะลูกมาหนูไอ้มาลูกเต๋อมาเร็วลูกโบมาเร็วลูกถ่ายเลยนะลูกนะพร้อมนะ
เฮ้ยผมขออยู่มุมนี้ได้ไหมพี่พี่ได้อยู่ตรงกลางไงพี่มากับแขกรับเชิญ
อ๋อจ้าได้ลูกได้
อ๋อเฮ่นะเฮ่เฮ่หน่อยเดี๋ยวกันเนาะ เฮ่ เฮ่ เฮ่
เป็นยังไงบ้างลูกวันนี้มาออกกองกับพี่
ก็ดีค่ะแล้วก็แต่ว่าตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ได้ประสบการณ์ดีๆค่ะ
อันไหนที่พวกรุ่นพี่นักแสดงเขาสอนมาเราก็นำไปใช้มันเป็นประโยชน์นะลูกนะพี่ว่าจะเสียเวลาเลยเรากลับบ้านกันดีกว่าป่ะแต่พี่ไปส่งลูกป่ะมาแล้วนะพี่กลับแล้วนะเด็กๆพี่กลับแล้วนะบายพี่กลับแล้วนะลูกบายพี่ไปแล้วนะบายบายบายไปแล้วไปแล้วโอภาสไปแล้ว โอ้ยลูก บ้านหนูโบน่ากลัวมากอ่ะเปลี่ยวแล้วก็มืดอ่ะ โอ้ตายแล้วผู้หญิงอย่างเรามาอยู่เปลี่ยวๆมืดๆอย่างเงี้ยอันตรายแย่เลย หนึ่งคนหัวหายสองคนเพื่อนตายเดี๋ยวพี่ว่าพี่ลงไปส่งหนูโบถึงหน้าบ้านเลยดีกว่า
ไปค่ะ
มานี่ลูกมานี่ลูก นี่พี่จะบอกให้นะ Ford Fiesta คู่ใจพี่เนี่ยมีระบบฟังก์ชันพิเศษมีไฟสว่างส่องนำทางเพื่อความปลอดภัยไงลูก
อ๋อ อ๋อค่ะ
เนี่ยพี่ดับเครื่องล็อกรถแล้วมันก็จะมีไฟส่องนำทางให้เราสองคนไง
อ๋อดีจังเลย
โดยไฟเนี่ยมันจะดับเองภายใน30 วิ
อ๋อค่ะ
ไปลูกปะเนี่ยพี่ก็เดินไปส่งหนูที่บ้านพอดีอ่ะ
ไปค่ะ ค่ะ
หลังไหนหลังนี้เหรอ
หลังนี้ค่ะ
โอ้มีฐานะด้วยยังไงค่อยเจอกันนะลูกนะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโชคดีโชคดีลูกบายลูก แหมน่ารักจริงๆเด็กคนนี้ฟอร์ดเฟียสต้าแล้วฟอร์ดลูกฟอร์ด น้องโบ ลูกน้องโบ ถ่ายแล้วดู แล้วทางมืดมากฟอร์ดลูกฟอร์ด นั่นไง ชัวร์เลย ชัดแล้วล่ะ ว่าชัวร์เลยชัดแล้วล่ะขาตึงขาตึงฟอร์ดลูกฟอร์ดฟอร์ด
Ford พาไปดัง ฟอร์ดให้โอกาสโอภาสให้เข้าซีน